นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะ พอแต่ตั้งนะโมแล้ว เทศนาจันสิวะ นะโมแปลว่าข้า วันทานมยกถวาย เออก่อนสิได้บรรยายเรื่องกันในเรื่องอนิจจัง ห้าม อาจิลังวัตยังกายุงโอ งโอ งโอย ฟังสาก่อนอย่าเฝ้าอยู่นี่แม่นพระคาถา เป็นขององค์พระสัมมา ศาสดาเพิ่นสอนไว้ ฉันพระอานันต์เจได้นำดอกมาแล้ว ไขหัวข้อคติธรรมประจำโลกผู้มีโชคจังได้พร้อมได้ฟังขอบนแสดง นำ ผู้ที่มือสิได้แจ้งแสงสว่างสิปรากฏ นี่มันสุนทร พรพุทธองค์โดยแท้ อาตมาสิได้นำมาแลบรรณาการพวกเล่าทานฝากโยมญาติผู้มักแล พ่อได้แก่ว่าเอ่ยเงา นะ ผู้ฟังธรรม พุทธเจ้าหลายไหลลองนานาจิตหลายจิตหลายของข้างกะต่างคุณใจท่าน นะ เช่นอาหารจางเค็มสมเผ็ดหวานที่ท่านเตงอมหรือแกงนู ปนเปียงอันอูต้มว่าจีจืนนาง อาหารกินภาคพื้นดาดาดเดินได้กินกันมักไปไผไปมัน หากต่างกันคนเสียน หลังคนกินเผ็ดได้พองกินเค็มกะปวดต่างบางก็จางจืดสมคมเปรี้ยวหากต่างกัน โอ้ยการฟังเทศมือนี้นั่นก็คือดังโดยเหมือนโยมเอ้ยบางคนเอื้อนว่าเสียงยาวได้กล่าวเตือนตีซ้ำ ว่าคือลำคือร้องเปียดทำนองพุทโธ วานประมาณพระผู้เทศจ่อยสิพ้อยได้บาปแล้วเว้นนะ นักธรรมาจะต้องเว้นเว้นบาปอคติการตำนี้สิเป็นกรรมกิเลสในใจแป้ว บ่แม่นแนว สิทำให้จิตใจแจ้งสว่างให้ทำตามโน กันแต่เข้าโบราณเท่าแต่เก่าหลัง นะ คือว่าตั้งแต่ครั้งสมัยก่อนตอนโกก มวลภิกษุสาวกประกาศธรรมเพื่อเผยแผ่ จุดประสงค์ก็คือแก่ทิฏฐิคุณในถือสองผู้ลังคุณ นั่นจะต้องได้จาเว้าเก้าผาเดียงเฮง เว้าสันสันบ่รู้เรื่องบ่ยอมเงียงโสตาจึงก้าวสรพัน ญากอมกะใจใส่จาม เกินศรัทธาในเสียงห้องเป็นทำนองกระแสว่าได้สามารถอ่านของได้เห็นพ่อแม่นหอมธรรมนะพุทธองค์เพิ่นกะทรงได้ยกย่องว่าเทศอ่อนสมหมอ แสดงธรรมได้ไพเราะก็มากองค์ที่ทรงยองบ่ผิดของดอกเทศแหล่เล่าได้ออกเอ่ยสิผิดแน่ตั้งแต่เตยที่เคยพ่อบอกค่อยสวยหำ โปรดสละกิเลสตัวนี้ด้วยอย่าทวงทักหักหานหำโปรดสงสารจิตคน ผู้อื่นเขาอย่าเศร้า ยัง นาง การเทศเสียงคือการแจ้งคติธรรม ตันกล่าวว่าเยาเยา เฮ็ดให้ซึ้งถึงใจท่านผู้มักเสียง คอยฟังไปเสียหูเรื่องก็เพียงอ่านวิจารณ์ตามการสิเห็นความงาม ภาคคาถาดอกธรรมสอน นาม เป็นคำก่อนเล่าเบื้องบรรณาการอันล้านคาเทศนาโน อ่านอ้างใจว่าง อย่าหวั่นไหวนั่นทนาง ศรัทธาโยมโยมโยม โน้มนะ เอาละเศร้าพักไว้ ประกาศอันแถลงการ ฟังวิจารณ์สุภาษิตที่ยกมาได้จะอ้าง อาตมาได้วางไว้ตอนต้นเป็นคำก่อนเอื้อนอูว่าอาจิรังวัตยังกายโย แปลว่ากายบ่อยู่ยังว่ายืนมันแต่ยังได้ ปัทวิงอาทิเสนสติ แม่นจังได้ เตียต้องได้สินอนทับตมดินชุดโทอเปตาวิญญาณุ วิญญาณปิ่นภายพันที่ภาคพอยไหลลัง เนรทังวะกะลิงการังอุปมังคือก่อนไม่ที่ผู้พังให้ประโยชน์โปรดว่าบ่เที่ยงมันที่หันเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแปลง นะ นี่ละแม่นแก่นแท้ธรรมชาติสังขารและโยมเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ ยไปวิจารณ์อยู่เนืองเนืองสิทุกข์ให้เว้น เขียนบ่เห็นกามองเศร้า บ่บรรเทา ทุกขเวทได้ฟังเทศน์ของงานตมาเมื่อนี้สติตั้งให้ต่อตามเนี่ยดื้อนาม โปรดอย่าได้ขัดข้ามอันเรื่องแก่เจ็บตาย สัตว์ทั้งหลายในโลกาต่างก็พากันพอ บ่มีไผสิหนีพ้น กฎของกรรมธรรมชาติผู้ฉลาดที่ต้องพรพ่อดำว่าดังกัน นะ เพราะฉะนั้นให้เฮามันพิจารณากันเนี่ยดึงเออ เอ้ยถึงกายสังขารสู่สุวรรณแรงเศร้า ว่าสารธรรมมหิสาลังอนัตติตุ เอามีความแก่เท่าสลาการธรรมสาร บ่สามารถสิล่วงพ้นงันความเท่าแก่สารัง นาม นับแต่มือสิอ่อนลานาสิลาเสียสีผมเคยดีดำดกสิงอกแสมแถมสอน ข้าวพ้นพ้นกันเบิดเกี่ยงหูตากะฟังมืดหนังกะยืดย้อนหอย ยันย้อยว่าเหี่ยวเจ้า แขวกะสิลูดแก้มกะสิเว้าขาแลเขากะเอ็นหูดหลังกะโกนแอวกะโกนบ่อยากพันละนาเว้า ม ผู้เพิ่นเป็นโน คนเฒ่าหัวจักดีแนวเน ว่าความแก่โน บ่อยากได้แม่นขอไว้กะบ่ฟัง กะบ่ฟัง นะ พายติธัมมุมิปยาทิงอนาติตุง ปยา ติกะบ่ยังคือไข้ป่วยเจ็บเป็นโยมเอ้ย ไผกะเห็นได้ผ่านปวงกูสู่วันบ่มีเวร โรคเจ็บเอ็นเจ็บท้องโรคขาโรคปวดเข่าโรคเบาหวานโรคเกาอันเจ็บท้องปวดฟัน นำ โรคนี้นี่นั่นนั่นมันหากเกิดมีมา หากเป็นของธรรมดาบ่หนีดอกไปพูน มีหรือจนสวยหรือเกผู้ใดเดียว เอิงเอิง เอิง โลกสิจง โอ้ยแม่นตั้งแต่พระสงฆ์สามเณรกะบ่เว้นเสียนเพราะว่าพมพาน นะ ผู้จังสีแล้วยายันบาดพ่อผ่านโรคา มาเมืองเมืองพยาติต่อสติเตรียมตั้ง ก็พลังขันใจไว้มโนใน ใส่สู่ต่อไปหาหมอให้เพิ่นช่วย บ่ถึงเขา หมดหมดมวยกะคงยังว่าอยู่ยัง นาม ในที่สุดจะต้องพังพาทาบักโรคาเบิดปัญญายังไงสิพ้นภัย ยอมแพ้ แม่นแต่หมอก็ยังแย่เบิดวิธี ตลอดที่ ยาดีดีคือจีรัง โอ นาไฟเผาเทียมนา แล้วจังไงนั่นดอกนา แม่นบ่ อยู่ โอ้ โอ้ นอโอ้ยโอ้ โอ้ นอ นาม บัดนี้เข้าเขนไข่กำไฟมลานังอนิจจังพยาติเทศนามาแล้ว นาม ยังแต่ตายทอนี้แล้วบ่ทันแจ้งแจ้งที่สัพพบาลี สิอ่านให้สิพ่อได้ว่าไตตอง นาม ว่ามรณะธรรมมีมรณัง โอ้ยอนาติตุ สังขารโลกทุกอย่างต้อง ถึงแต่งสลายดับ สารทั้งหลายต้องตายมาหมดโม ละนังสิ้น งามทับถมดินเสมอเพียงงานเพียงกันโมละนานบ่สามารถสิอยู่คำปานต้องวางเมียนว่าเปลี่ยนขัน ยุมือ นามเพราะความตายว่านี้นั้นมันเป็นของเที่ยงคงทนคนบ่ตายบ่มีเลย ดังเลยควนฝูง เสียยศสวงเจ้าเพียงฝ่าอนาถากะแล้วแต่เท่าแก่เด็กว่าหนุ่มน้อยสาวจ้อยบ่าวเบาจีม ทั่วสากลกับปนปีมาจุลาสิทำหาม ถึงเวลาบ่ทนฝืนสิคำคืนเว้นมือ เธอเป็นธรรมดาแท้บ่มีแปรเปลี่ยนไป ดินบ่หลุด ลบบ่ได้ ก็จำให้ ได้พบเห็น ผู้ สิได้ห่างเว้นพ้อยปากเมียเพ่ง โอ้ยป่าสิไลลาสามปนป่าสิลาตัวย รวยสิลาจนให้หนีไก่น้อ คนละลงโบกศิลาจากเบียเมียสิเอิ้นเจ้าสังพวง บัวสิไกล จากน้ำวังเสียห่างฝูงปลา สิ่งนานา นานา สารพันสิภาคพอยคนเมือง นักเทศเสียงสิได้ลาไม่หอยถอยตัวสิ้นนาทีเส้นอาจารย์สาลี อาจารย์วิจิตรจังสี ก็ไปแล้วว่าห่างนี้เด้อน้องนาม นอกจากนี้นักเทศใหญ่หลายองค์เพิ่นกระปงชีวิตจากไปกันทั้งนั้น ไปสวรรค์หมดแล้วลาเลยติมปอยพระเกจิใหญ่น้อยก็ไปจ้อยบ่ห่วงหยังเด้อ นาง เก่งปานใดกะบ่ยังยังกะลวงลานี หลวงปู่เสียได้ลาผู้ระวังดอยเก่าย้อย หลวงปู่สัง กะไปจ้อยนี้ดงพงป่าหลวงพ่อคุณผู้เก่งกากอกยาทิมบ่อวยหันหำหลวงปู่มันหลวงปู่ฟันสละลางเลยวัง โอ้ยหลวงปู่พางเดลาเลือนเลือดวิไลไพรดาว หลวงปู่ขาว กะเลยเว้นทำกองเพียน นั่นคงเขียนหลวงปู่เทียนวัดมากเป่งสละห้างว่าหังคันนี้นุ่มนา หลวงปู่เวนแต่กี้นั้นไผกาสาบูสาคุณ เพิ่นก็สูญชีวิตฝากแต่คุณความยอง องค์ใดๆก็ตายต้องบาถึงเขายังบ่อยู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เลียติเยี่ยมไหลล้นกะสังตามห้าม หลวงปู่ทวดผู้เหยียบน้ำทะเลจืดกะจังให้เพิ่นก็ไว้สังขารตั้งแต่นั้นเนิ่นลาม หลวงพ่อตู ผู้ใจปั๊มมนุธรรมสูงส่งเปิ้นกะปงชีพไว้เหลือแท้ตั้งแต่นั้นนะ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำผู้สั่งก่อธรรมกายเพิ่นก็ไว้ ชีวิตฝากแต่ธรรมันทรงคำ หลวงปู่มา เทพเจ้าลุ่มนำสี ก็จากที่อาตมาผู้กำลังเทศอยู่นี่โยมกำลังฟังกันอยู่นี่กันมีบ่สิบ่ไป โยมพ่อแม่ที่อยู่ไกลหรือไกลห่างทั้งไกลโยมเอ้ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย จะต้องไปว่าคือกัน สิได้ต่อรอคิวไว้ มีหรือจนหนให้บ่มีไผสิห้ามยาหาผู้อยู่คำฟ้าสิมีบ่ดอกทอใหญ่ นา ตั้งแต่ไว้หรือสาการเวลานั้นบนบ่ จึงขอฝากให้ทุกท่านวิจารณ์ได้แม่นใครควร หูแล้วลาว่าแต่ลุนตั้งแต่สิตายตกเย้ยใจให้มัน หกได้ก่อกรรมกระทำมวล อย่าสิมัวเพิ่นเลอเพอเลอ ว่าตัว ว่ามุนอยู่ดีหรือสัวไปกะหัวผลนั้นแม่นต่างกัน เพราะฉะนั้นในลาสัวทำดีแน่เรื่องเออโอ้ โอ้โอ้ โอ้ บารมีสิสะสมหงในกระใจลำกุศลกรรมได้ทำสร้างศีลทางเม่นก้าวไตทำแต่ดีก็ไว้เสียนมองปองสวรรค์ เชเวทคนว่านั้นบ่มันเที่ยงเทียลาคา นิจจาสังขารบ่อยู่ยืนยาวยัง นาดังประคาถาตนอ่านตะเม ได้เอื้อนโอ โอ โอ ว่าจิรังวัตยังกายุ โอว่ากายล่างนี้บอกยืนมันว่าอยู่ดนห้าม ปานทวิงอติเสนสติ ที่เดนนทับ แผ่นดินพื้นจมแจมตามการห้าม ชวนทวงอเปตาวิญญาณู โอ้ย ให้วิญญาณไปไปกับไปวางเงินเศร้าไว้ นิรัตถังวากาลิงคาลังอุปมังคือขอนไม้ที่ผู้พังให้ประโยชน์เพิ่นเทศโปรดจังสีกะขอให้แม่นใครคุณนะ มื้อนี้ทุกท่านล้วนได้มาร่วมทำบุญสิเกิดคนมาสันหากท่านทำตามนี้ โปรดทำดีเอาไว้สิเป็นบุญหนุนส่งอานิสงส์ส่วนนี้บ่มีเศร้าเศร้าสูญ นะท่านสิหายว่าบุญสิอบอุ่นกะใจจีนอานิสงส์บุญเล็ด ก็มีมากมายสิดีล้ำนะโปรดจงจำน้ำใจน้อมในธรรมที่เอื้อนแอวว่าอาจิรังวัตยังกายโย คือดังอาตมา ใน เว้าแล้ว นายต้องทน สุขบวนนั่นละนา สันตโย โน